สวัสดีครับ ก็ชื่อ Chonlasit Suansompark นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าก้าว ปัจจุบันอายุ 25 ปี ทำงานอยู่ที่บริษัทสายการบินนกแอร์จำกัดมหาชน หรือว่านกแอร์ที่เรารู้จักกันนั่นเองสำหรับคำถามแรกนะครับทำไมถึงอยากกลับมาทำค่ายนี้ อยากให้ลองนึกอย่างนี้ อยากให้ลองนึกว่า สมมุติว่ามีเด็กคนหนึ่งอยู่ม.4 นะครับ ยังไม่มั่นใจว่าโตขึ้นไปจะทำอะไร ชีวิตชอบอะไร มีงานอดิเรกอะไรก็คือ ยังมีความคลุมเครืออยู่เนาะ แล้วเด็กคนเนี้ยได้ไปค่ายค่ายหนึ่งที่ ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์จัดให้นะฮะ เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เด็กคนนั้นน่ะมี passion แล้วก็ชอบหลงรักกับการดูดาว เอามันมาเป็นงานอดิเรก เอามันมาเป็นสิ่งที่เก็บเข้าใน portfolio สร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ เรียกว่าค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ใช่ครับเด็กคนนั้นก็คือผมนั่นเอง ผมเป็นเด็ก ค่ายดาราศาสตร์ของเชียงใหม่ ค่ายที่ 10 ปีที่ 10เนาะเป็นค่าย 2 ของปีนั้น ก็เกือบ 10 กว่าปีมาแล้วด้วยกันนะฮะ ผมมีพัฒนาการที่มากมาย ก็คือก่อนหน้านี้จริงๆแล้วผมรู้แหละว่าผมอยากทำอะไรในอนาคต แต่ว่าผมไม่ได้มีความชอบเป็นหลักเป็นแหล่งเนาะแต่ปัจจุบันผมเอาสิ่งนี้มาทำเป็น ทั้งความชอบเอ่ยทั้งทำโปรเจกต์ต่างๆ งานต่างๆ ก็มีความเกี่ยวเนื่องกับดาราศาสตร์ไม่มากก็น้อย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ฮะผม ดูดาวเก่ง ก็คือดูดาวเป็นนั่นแหละ ผมใช้กล้องดูดาวเป็น ผมมีความชอบแล้วก็ passion ในทางด้านดาราศาสตร์อย่างมาก ผมถ่ายรูปดาวเก่งด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้ผม เป็นคนที่รักธรรมชาติมากขึ้น ซึ่งมันเนื่องมาจากเพราะว่าเราไม่เห็นดาวเราไม่เห็นดาวเกิดจากมลภาวะทางแสงนะฮะ แล้วก็ล่าสุดปีที่ผ่านมาผมก็ได้ใช้ background ตรงนี้เป็นตัวที่ขอทุนไป ได้ทุนจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาไปแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่อง สิ่งแวดล้อมนะฮะก็คือชูเรื่องมลภาวะทางแสง แล้วก็ผมก็มีแนวคิดที่อยากจะทำงานเกี่ยวกับธรรมชาติ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในอนาคต ทั้งหมดนี้ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่า NARIT ครับ เพราะฉะนั้นผมอยากเห็น เด็กๆ ผมอยากเห็นน้องๆ ที่เป็นเหมือนผมในเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ผมอยากเป็นคนที่ได้รับโอกาสจากทาง NARIT เจอพี่ค่ายที่ดี เจอค่ายดีๆ แล้วก็สุดท้ายแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับการใช้ชีวิตของพวกเขา ให้เขาได้เติบโตมา มี passion ให้เขาได้มีเพื่อนที่มากขึ้น ให้เขาได้มีโอกาสที่มากขึ้น ผมอยากเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น แล้วก็อยากเห็นน้องๆประสบความสำเร็จ ได้อย่างน้อย explore สิ่งใหม่ๆ ไม่แน่อาจจะทำให้หลายๆ คนเป็นคนที่รักในดวงดาว เติบโตมาเป็นบุคคลที่ดีต่อสังคม แล้วก็ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติของเราได้ โลกของเรา นั่นคือสิ่งที่ผมหวังนะครับ ผมคงจะดีใจมาก ซึ่งแน่นอนว่าการที่ทำค่ายให้กับน้องๆอ่ะเราก็ต้องมีเรื่องของการ entertainment ซึ่งพี่ๆอาจจะทราบอยู่แล้วว่าผมนั้นเป็นคนที่ เต้นไม่เก่ง เต้นไม่เก่งเลย แต่ ผมก็มีวิธีแก้ของผมนะฮะ จะเห็นได้จากค่ายที่ผมไปมาทั้งหมด 2 ปีติดต่อกันก็คือ การใส่ชุด แล้วก็มีหน้ากากบังหน้าฮะ สิ่งนี้สามารถสร้างเรียกเสียงหัวเราะจากเด็กๆได้ แล้วก็ ถ้าอยากรู้ว่าปีนี้จะเป็นชุดอะไรก็ อย่าลืมพิจารณาผมเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวจะลองดู อีกสิ่งที่สำคัญสำหรับการเป็นพี่ค่ายก็คือเรื่องของเอาปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นค่ายดูดาวเนาะเรื่องของความสามารถในการดูดาวในการตั้งกล้องต่างๆ ในการที่จะนำน้องๆเนี่ยแน่นอนว่าผมมีความสามารถอย่างแน่นอนเพราะอะไรนั่นเหรอฮะเพราะว่าพวกพี่เป็นคนให้ บัตรรับรองผมเองนะฮะ <laughs> เผื่อทุกท่านอาจจะยังงงๆนะฮะว่าผมพยายามพูดอะไร สรุปก็คือ เหตุผลที่ผมอยากไปค่ายเนี่ยเพราะว่าหนึ่งผมเชื่อว่าค่ายเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีให้กับน้องๆหลายๆคนได้ และปฏิเสธไม่ได้ว่าจุดเริ่มต้นนั้น สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือตัว staff นั่นเองนะฮะพี่ๆที่ดูแลน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆที่พวกผมที่โดนคัดเลือกเอยหรือว่าพี่ๆของทางนาริสเองเอยเป็นส่วนที่มีสำคัญอย่างมากรวมถึงในเรื่องของการด้าน entertain น้องๆ ในเรื่องของความรู้ด้านดาราศาสตร์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการ keep connection น้องๆ หลังจากการจบค่ายแล้ว ซึ่ง จากประสบการณ์ผมเองที่ผมทำมาก็ยังมีสามารถ keep น้องๆ หลายๆ คนไว้ได้ในเรื่องเกี่ยวกับการดูดาว เป็นเหมือน community เล็กๆ อันหนึ่งจนถึงทุกวันนี้ครับผมสำหรับเรื่องของความสามารถพิเศษเอาที่เกี่ยวกับเรื่องดูดาวก็แล้วกันเนาะ ผมจะเคลมตัวเองว่าผมจะเป็น ใน staff ที่ 8 คนทั้งหมดเนาะที่พี่จะเลือก ผมจะเป็นคนที่สามารถ ตั้งกล้อง Dobsonian ขนาด 10 นิ้วได้ไว และสามารถตั้งกล้องเล็งได้แม่นที่สุด ไม่เชื่อก็ต้องลองดูนะฮะ ยังไงก็ตามขอสวัสดีปีใหม่แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสล่วงหน้าครับผมไม่ได้ล่วงหน้าหรอกวันนี้วันคริสต์มาสแต่ก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับผม